ใครได้ติดตามละครดวงใจเทวพรหมกันบ้าง
ค่ะ
โอ้โหกำลังเข้มข้นเลยดิฉันเนี่ยเป็นแฟน
น่ารัก
กำลังหลงพระเอก
ละคร
อืม
พระนาง
โอ้น้องไมกี้นะคะดังมากจริงๆนะคะ
เออใช่
บอกเลยนะคะ ละครขวัญฤทัยเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้พระนางเนี่ยโอ้โหทุกคนได้เขาเลยชื่นชอบ
โด่งดังเหรออืม
ใช่
จริงนะคะ
มันแจ้งเกิดดาวดวงใหม่เยอะเลยนะเรื่องเนี้ยเออ
จริงนะคะ แล้วก็คือหลาย ๆ คู่เนี่ยเขารอรับไม้ต่อแล้วนะคะอ่ะอย่างสองพระนางนะคะไม้น้องเทศไมรอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องอุ้มอิษยาค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ทั้งคู่เนี่ยจ่อคิวรอเป็นเรื่องต่อไปนะคะสิ่งความปังเริ่มมาแล้วนะคะคือละครยังไม่ทันออนเนี่ยอีเวนต์เข้ามาแล้วสองตัว
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งน้องทั้งสองคนบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ
โอ้โฮ
ที่ต้องมารับไม้ต่อสองพระนางสุดฮอตไมกี้กับยดาค่ะ จากขวัญฤทัยเขาต้องบอกแบบว่าตอนนี้คือไปไหนมาไหนคนก็พูดถึงทั้งคู่เลย
อืม ก็คือซีรีส์เซตเนี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่คู่แรกเขาเปิดตัวปังมากใช่ไหมพี่แจ๊ค
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเรตติงดีมาก
น้องกัฟ จีน่า
แล้วคนต่อ ๆ มา คู่ต่อ ๆ มาเขาก็เริ่มกดดันสิ
อืม ใช่นะคะดังนั้นคู่ที่สามค่ะน้องเทศกับน้องอุ้มเนี่ยเลยขออ้อนแฟนๆค่ะบอกว่าติดตามหนูด้วยนะคะฟังเสียงเลยค่ะ
เออ
ดีใจมากๆจริง ๆ ครับที่ทุกคนชอบ แล้วก็
ใช่
ไมกี้เนี่ยก็คือเรื่องแรกของไมกี้ด้วย เราสองคนก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผม
ใช่ จริงๆ เรายินดีกับขวัญฤทัยมากๆ ที่กระแสเขาดีขนาดนี้ก็หวังว่าจะดูใจพิสุทธิ์กันต่อไปนะคะ
จริง
นะคะคือน้องเทศกับไมกี้เขาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็คือมาเล่นละครต่อกันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนอีกคู่ก็รอปังเช่นเดียวกันค่ะน้องก้าวนพเก้าแล้วก็สาวพีพีค่ะคือพีพีเนี่ยคุณหน้าคุณตาแม่ปลางไงเอ
โอ๊ยตายแล้ว รักจังเลยลูก
อ นี่เขาเป็นแบบรอปิดโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมนะคะกับละครเรื่องพรชีวันค่ะ
อืม ค่ะ
เคมีเคใจคู่นี้บอกเลยนะคะไม่ธรรมดาค่ะละครคู่ยังไม่ทันออนนะคะมีภาพยนตร์ด้วยกันอีกหนึ่งเรื่อง
อืม โอ้โฮ
ที่สำคัญนะคะตอนไปสัมภาษณ์น้องมีความเป็นแบบคู่รักคู่หยุมอะแซวกันหยอกกันพี่น้องสไตล์เนี้ยค่ะและพี่แจ๊กกะรีนก็ใช้เรดาร์มองมาแล้วนะคะจิ้มมาแล้วค่ะ
เฮ้ย คู่จิ้น อืม เธอตัดสินว่า
คู่นี้อนาคตไกลแน่นอนปังเลยลูก
เออ
ก็ตอนนี้คือกระแสละครขวัญฤทัยเข้ามาแล้วเนาะคือตอนนี้แบบหลายคู่ออกงานอีเวนต์รัวๆเลยเราเป็นไงครับช้อนรับความสำเร็จตรงนี้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ สปอนเซอร์เอ่อนายทุน
ครับผม
อีเวนต์งานเออ
ต่างๆ นะคะเอ่อเจ้าของแบรนด์ต่างๆ
ครับผม
เราสองคนพี่ก้าวและพี่พีทำตัวน้อมๆ <laughs> เราสองคนพี่ก้าวและพี่พีก็พร้อมที่จะรับงานแล้วก็ถ้ามอบหมายงานมาเราสองคนก็จะทำอย่างเต็มที่โปรโมทอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
เรียกว่าละครยังไม่ออนเราขายงานเราไปก่อนเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมรับรับงานก่อนละครออนก็ได้ครับ
โอ๊ย
เอ็นดูเนาะ
เด็กรุ่นใหม่เขาบ่ยั่นนะคะ
โอ้
รับงานละครก็ได้รับงานพรีเซนเตอร์ก็ดี
ใช่
เออนะคะ
อืม
เตรียมพร้อมรับทุกงานจ้ะ